สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนจ้าพี่น้อง สวัสดีทักทายเด้อค่ะ มื้อนี้แม่น้องสแตมสิพาสแตมไปลอยกระทงค่ะ ไปลอยกระทงมื้อนี้ประมาณ 2 ทุ่ม ถ้าพ่อน้ำตาลเลิกงานเนาะ นี่ไปใส่เบิดแล้ว อยู่นี่แล้ว เตรียมตัวกันเบิดแล้วจ้ะ เดี๋ยวก่อนลูก สวัสดีก่อนลูก
สวัสดี สวัสดีพี่น้อง
ไปไสลูก สิไปไส
ไปลอย
ไปลอยกระทง ใช้กระทง มาเบิ่งกระทงนี่ กระทงน้องสแตมเพิ่นเฮ็ดมาจากโรงเรียน ตาลสบายดีลูก น้อง แล้วก็ให้น้องสแตม ใผเฮ็ดให้ เฮ็ดกับผู้ใดได้ซะมางามคักแต่ป้าสัตว์งามลูกก็เฮ็ด เอายืนดีๆ ที่หน่อยเพิ่นเบิ่งกระทงสแตมเฮ็ดก่อน เอาตั้งดีๆ ตั้งให้เพิ่นเบิ่ง อุ้ย กระทงสองสามชั้น ตึก คันมันตึกก็ตึกสองสามชั้นเนาะพี่น้อง งามเลย บ่มีไผมีสูตรแบบนี้ ลูกชายเฮ็ดเองกับมือ ของน้ำตาลแฮงงามเพิ่นเฮ็ด นี่ เฮ็ดกับเพื่อนบ่น้ำตาล อันนี้เฮ็ดกับเพื่อน ตัวนี้น้องน้ำตาลเฮ็ดให้สแตมเซล น้องสแตมเซล งามเฮ้ย คือกันกับคนเสื้อกับกระทงคือกันแท้ๆ มีความสุขบ่ล่ะ สิได้ไป ถ้าป้าโบก่อนเนาะ ถ้าป้าโบ ตาลลุกเนาะ
กินได้
ไปเตรียมรถเรา รถที่พาไปคือมอเตอร์ไซค์ สิไปรออยู่หม่องไกลๆ นะพี่น้อง เพราะน้องน้ำตาลเลิกงานก็บ่ทันได้ฮอดห้องเนาะ สบายดีแน่ สวัสดีแน่ <laughs> ไปหาเบิ่งป้าโบมาแล้วบ่ลูก ไปเอิ้นป้าโอไป
เฮ็ด เอาถือให้แน่
ถือจังได๋แม่ค้าอยู่ เตรียมไปประมาณจักทุ่มเดี๋ยวนี้ ตาลกี่ทุ่มแล้วลูก ประมาณ 2 ทุ่มเลย ใกล้สิ 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง เพราะว่าพ่อเพิ่นเลิกก่อนงานเนาะ เลิกงานก่อนเนาะ ไป ไปเรียกป้าโบสิ เรียกยายมีมี แม่เฒ่ามีมีเนาะ แม่ใหญ่มีมี เอา เรียกได้หลายภาษา หลายแบบ หนึ่งแม่เฒ่า สองยาย สามแม่ใหญ่ เตรียมรถ เฮารถเฮาบ่มีตาเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮามีแนวสำรองคือไฟ อันนี้ไฟ กำลังเทไฟเนาะ กับเสื้อนี่เฮานี่ นี่เสื้อเจ้ให้อ้ายมาเนาะ เฮาก็เอาไปใส่เนาะ ตาลโทรหาป้าโบสิลูก ตาลไปตามป้าโบลูก มันสิเงียบในเรื่องมื้อนี้บรรยากาศนี่ เพราะว่าเพิ่นไปลอยกระทงกันเบิดสุผู้สุคนเนาะ มันก็เลยสิเงียบๆ แต่สิไปคึกคักอีกทีก็อยู่ในวัดพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย คึกคักอีกที บ่ค่อยมีคนดอก เฮ้ย แตมระวังรถนะ น้ำตาลบอกน้องทำไม รถเยอะ สแตมไปตามป้าเนาะ เตรียม เอาไว้ให้ป้าโบถือก็ได้เฮ้ย ไฟเฮาพี่น้อง
นี่แหละ
แหม เออ ตีตาอายเขาเฮ้ย
เอาจังซี่ไปก็ได้
ไม่เอา ตาได้เฮ้ย อย่าเฮ็ดแนวนี้
น่าจะเจ้าสิได้มามองเนาะ
โอ้ย เขาว่าคนเขาก็ได้ตา เอา เออ นี่ป้าโบแล้วใส่เสื้อตัวนี้ข้างหลังนี่ บ่ใจ
อ๋อ เขาเห็นเราต้องใส่ดอก
มันบ่เห็นบ่
นี่ นี่เด้ นี่โอ้
เออ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน ถ้าป้าโบมายังเปิด
แต่สิไปยังเปิด
คือจั่งข้อยเห็นสองระบบอยู่ บาย ที่จริงมันไฟมันบ่ได้เสีย แต่ว่าไอ้มันเสียนี่ปุ่มนี่ สวิตช์มันนี่พี่น้องนี่ เฮาบ่ทันได้ไปเปลี่ยนนี่ แต่ว่าไฟมันบ่ได้เสีย แต่ว่าตรงนี้มันเสียซื่อๆ นี่
ก็ไปเปลี่ยนติ
ว่าสิให้อันลุงบงไปเปลี่ยนให้อยู่ มื้อนี้เพิ่นก็มาตั้งแต่คาเบิ่งโทรศัพท์จนมันค่ำดีดอก อยู่เขาปิดดาอัน
ไปด้านตัวนี้
ด้านไหน ด้าน เออ ด้าน เคยไปนี่เปลี่ยนสามสี่เทื่อแล้ว เอาแต่ของบ่ค่อยดีให้ใส่ให้เฮา เออ เอาแต่ของถูกใส่ได้บ่พอเดือนก็พังพี่น้องเอ้ย เอาปลาบ่ <laughs> โอ้ย บ่มัดอยู่พี่เนาะ มีเวลามัดผมตั้งโดน โดน
แล้ว ถ่ายแล้วบ่คะ
ถ่ายแล้ว
สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย พาลูกพาหลานไปถือก่อนแป๊บนึง
พาไปไสนะ ไปลอยกระทงเนาะ
ลอยกระทง
เพิ่นบ่ไปนำบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย คือขาดอิหยังสักอย่างอยู่ข้างๆ นี่ อุ้ย ตั้งใจเฮ็ดมาให้ป้า
<laughs> นี่บ่ล่ะ จะให้ป้าบ่นี่
ตั้งใจเฮ็ดโรงเรียนมาให้ป้าโบแล้วนี่
เออ
<laughs> ฝากก่อน แต้มเลย <laughs> งามหลายแล้วป้าก็จับไปย่างก่อน บ่ตกดอก ก็ตกกับป้าโบรับผิดชอบ
ฝากก่อน ฝากก่อนแป๊บนึง
ลูกก็ตั้งใจเฮ็ดนะนี่พี่น้อง ตั้งใจมาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่นี่ แต่อย่ากลัวกระทง กระทงเฮ็ดมาจากโรงเรียนเนาะ ความสามารถงามคือหยังเด้พี่น้อง คันเฮาบ่เว้าว่างามบ่ได้ได๋
เฮาบ่เว้าว่างามเพิ่นก็เครียด
เออ อันนี้ก่อนสิไปก็ต้องติดอัน
พุทธวจนะก่อน พุทธวจนะ แม่อยู่ซื่อเพิ่นก็ล่นออกมาจากกระเป๋าหั่นนะ
เพิ่นจะให้เอามาติด เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ค่ะตรงข้างบนหน้าค่ะ
นี่หวะ
ใช่ค่ะ
นี่บ่
เออ เอาให้สวยๆ นะ
สวยจ้ะนี่ สิบ่สวยตอนแก่นั่นแหละ
ติดไปเลยที่ของเขาแก่มัน อุ้ย เดี๋ยวก็เอาลงห้องพักสิ คันเสียมันตรง
ตรงไส อย่าสบาย มีแต่ห้องเบิดสุบ่ เออ นี่ก็ห้อง โอ้ย คำพูดเด้อ นี่คำสอนกับพุทธ ปลอดภัย เดินไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยซะ
เอา ของหลานบัดนี้ ของหลาน งามบ่ ภูมิใจบ่
ขอบใจเด้อ อุ้ย ช่วงไผเฮ็ดนี่นะ
ไผเฮ็ดดอก สแตมป์ เออ ตั้งใจเฮ็ดมาให้
นี่ว่าจะเฮ็ดให้ค่ะ ไป ไป
เอา
ฮะ
ได้สองพัน
ไป
นี่ เห็นแต่ว่าอยู่
<laughs> โอ้รถเนาะเขาสัตว์ติ เอ้ย
เสือคน เพิ่นเอามาให้ใจ
รถบ่มี
ใส่บ่เสื้อนี่ใส่เสื้อหุ้งนี่
อันนี้ ใส่แต่ว่าใส่มันหุ่งบ่ถือก่อน
<laughs> เอาเจ้าอยู่ทางหลังอันนี้จ้ะ
เออถือเอาก็ได้สมมุติว่า
ซื้อจะได้ <laughs> สวมเสื้อ
<laughs> ข้อยไผอะไรมาแต่ใช้เสือหุ่ง
เอาดุงบงอันเจ้เพิ่นให้เนาะให้มาให้เพิ่นใส่ขี่รถ
โอ้
เวลาไปกลางค่ำกลางคืน
ข้อยก็บ่เคยมีจักเทื่อได้เสือหุ่ง
เอาหาเด้บัดฮอดเฮาก็ถอดเนาะ
เออสิเป็นหยังเฮ้ยไป
ใส่น้ำตาลบ่แม่
บ่แม่นคนกวาดขยะบ่เฮ้ย
บ่นะอะไรไฟหยังเพิ่นก่อน
ไป
ไปเด้อพี่น้องไปกันเอาซื้อที่เจ้
ก็เด้อเอามา
พายเอา
ไป
ถ้าดูพระร้านเนาะเขาบ่พาไปบ่ไรแล้วเขา
ทางหน้าก็บ่มีบ่ไผว่าทางหลังก็บ่มีบ่
ก็ ไม่มีทั้งนั้นเลยค่ะ
อ้ายเจ้าจะอันนี้ได้เด้ออย่าซิกนะ
ไปกับค่อยเสื้อใจนิดนิด โอ้มาแล้วตาล
มาแล้วมาแล้ว
เรากำลังจะไปเขามาแล้ว โอ้ก็เมื่อตะเลิกงานเนาะ
อา
นี่เขาก็ไฟนี่ห้องเลย
เพิ่นคือบ่ท่าซะ
ไปแล้วบ่เป็นหยังเขาว่าเขาเห็นเขาหูจัก ไฟนะเฮ้ย
แทนที่จะให้คนขับเนาะเสือ
บ่แล้วเจ้าอยู่ข้างหลังเขาแนมเห็นอยู่แล้ว
ว่า
คนก็บ่ค่อยมีดอกเพราะว่าเขาอยู่งานวัดหลาย
เพิ่นบ่ได้อันนี้นะเพิ่นบ่ได้คึกเพิ่นหยังเพิ่นแบบว่าจัดแต่ลอยกระทงซื่อๆมาสองพ่อลูกสามพ่อลูกเพิ่นมาทางนั้นเห็นบ่
สามที่
สามเออ มือก็สิกดซูมก็บ่มีมือกดเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมติดตามติดหยังให้เพิ่นแหน่เด้อเพิ่นอยากได้แท้ๆ1,000ก็สิ เพิ่นอยากได้แฮงผู้ติดตาม1,000
เออ
แล้วถ่ายไปฮอดพุ่นเลยบ่
ตายแล้วเลยแต่ถ้าใจเขาก็บ่บอกเอาเพราะว่ามันบ่เห็นไฟเด้หั่นเขาจะอาศัยเอาไฟกล้องนั่นแหละส่องไป
โอ้ๆใส่ไฟ
เออบัดนี้ยามใดเราก็ตัดออกก็ได้ ของเขาบ่เว้าหั่นแหละ ปุ๊บปุ๊บ พอลูกมาแล้วบ่หันหลังมันยังรถจอดอยู่ทาง
ฮะ
จอดทางใดบ่รู้
อยากมาแล้วจักอีสังเพิ่นสิไปไสได้ดอก เพิ่นน่ะมาดอกแม่เพิ่น
เดี๋ยวเขาว่าสิบ่ เพิ่นบ่ค่อยเห็นเฮือนเห็นเมืองดอก ไป
หายพวกพ่อลูกคือว่าทันได้มา
บ่แม่นติว่าน่ะขี่รถ เขาขี่ไวใด แม่นบ่เขารถมา ไม่แน่ไม่แน่
ยังทันได้มาพวกนั้น
ອີຫຍັງຊັ້ນນີ້ ໄປດູ
ຄົນຄືຊິໄປຫຼາຍ.
ເຂົາໄປວັດມີພຸ້ນແຫຼະ ເຮົາໄປຄອງສອງເອົາ. ໂອ້ຍ ໄກ ຕົງນີ້ໄກເດ້ຫັ້ນນີ້ ເນີ້ຍ ແຕ່ວ່າເດັກນ້ອຍເຂົາກໍຈະໄປໝ່ອງຂາຍຂອງ.
ເດັກນ້ອຍເຂົາຢາກໄປ ນີ້ເດ້ ຄົນກໍນ້ອຍຄືກັນເດ້. ນີ້ກໍກະທົງໄດ້ນີ້
ຕາມນີ້ເນາະ.
ເຮົາຊິໄປຄອງສອງ.
ໂອ້ ເຂົາກໍມາລອຍແຖວນີ້ ບາງທີເຂົາຜ່ານໄປວັດໄປວາ ເຂົາບໍ່ມີລົດເນາະ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຈັດງານໃນປີນີ້ຫັ້ນເນາະ ເພິ່ນມີແຕ່ລອຍກະທົງ
ລອຍກະທົງຕາມຄອງ.
ເອີ
ພໍ່ລູກຫວາ ແມ່ເຫັນບໍ່?
ເຫັນພໍ່ລູກບໍ່ເຫັນ. ເຮົາຕ້ອງຈອດລໍບໍ່? ເຮົາຕ້ອງຈອດລໍກໍເປັນຫຍັງ?
ໄປລໍ ໄປລໍຢູ່ຫົວ ລໍຢູ່ຫົວ ເພາະວ່າມັນໄປລໍກັນໝູ່ ເຮົາຕ້ອງໄປລໍລົດບົກພຸ້ນ. ວ້າວ ເພິ່ນແຮງມືດແລ້ວ. ໂອ້ ໂຊໄປເດີ ໄປເດີ ມາແລ້ວບໍ່?
ມາທາງຫຼັງໄກເຕີບຢູ່ດອກ. ມັນມືດເດີພີ່ນ້ອງ.
ຕາຄົນໜ້າແນມເລີຍເດີ.
ຖ່າຍຢູ່ນີ້ບໍ່?
ເພາະວ່າເຮົາຈະຄ່ອຍໄປ ເພາະວ່າໃຫ້ເຂົາ ໄຟນຳຫັ້ນນະ.
ຄ່ອຍໄປ
ມັນມືດດີໆ ໂລນ້ອຍນີ້ນະ. ແທນທີ່ຊິເຮັດໄຟນີ້ລະ ເຮັດທາງໂຄ້ງນີ້ກໍດີ. ຕາຍ ມາຮອດມາແລ້ວບໍ່? ຄືໜ້າ
ທາງຫຼັງນີ້ໄດ້ຈຶ່ງ ໄປເດີ ໄປເດີ ບໍ່ມາດອກ ໄປຖ່າຍຢູ່
ໄຟກໍບໍ່ເຫັນ
ບໍ່ ພໍໄດ້ອາໄສໄຟເຂົາມາ.
ເຂົາເຫັນໄຟເຮົານີ້ເນາະ. ຕາຍ ໝູ່ເຮງ ໂອ້ ເຮົາປ່ອຍໄປ ເປີດໄຟ
ລືມບອກວ່າຈອດຖ້າຢູ່ຕອນນີ້.
ເປີດໄຟຖ້າເຂົາເຫັນ.
ແມ່ນແນ່ທີ່ມີໄຟທາງຫຼັງຫັ້ນນະ ໄປນະ ໄປຊິຈອດເຮືອໄປເດີ ຊິຈອດບ່ອນມັນມືດນີ້ຫວາ.
ໂອ້ຍ ຫາພວກໃດຢາກເຂົາບໍ່ມີໄຟ ເຂົາມີໄຟຢູ່ບໍ່?
ໄປນຳເຂົາ
ໄອ້ຄົນຫັ້ນນະ ໄປຊ້ານີ້ນະ ວ່າໄປຊ້າ ແລ້ວຍັງຊ້າກວ່າຂ້ອຍອີກ. ທີ່ເຫັນຫຸ່ງເຫັນຫຸ່ງນີ້ ເຫັນຫຸ່ງອີ່ຫຼີເດ້.
ອັນນັ້ນໄປເບິ່ງ ເຈົ້າຢ່າຄອຍເບິ່ງ ຢ້ານມັນໄປນຳເຂົາ ໄປນຳອາໄສໄຟເຂົາ ເຂົາຊິໄປຢຸດຢູ່ກາງຄັນບໍ່ໄດ້ໃນໂຄ້ງໝໍນີ້.
ກໍແຕ່ຢາກກົວໂດຍ ລົດບໍ່ມີໄຟນີ້ ຖ້າໄປວັດທະວີມັນຍັງຊິໄຄກວ່າ ເພາະວ່າມັນເຫັນຮຸ່ງວ່າ.
ໄປໃນອັນນັ້ນ ມັນໄປໃນທາງໃຫຍ່ເດີ.
ຍັງແທ້ທີ່ວ່າເພິ່ນກໍຊິເຮັດໄຟແດ່ກໍບໍ່ເນາະ. ໂອ້ ພໍ່ລູກມີໄຟຢູ່ບໍ່ເດ້.
<laughs>
ໂອ້ຍ ແຕ່ຢາກກົວເດ້ພີ່ນ້ รถแหละโอ้ยบ่เห็นบ่ฮู้ว่าฮอดไสเด้ก็ยังบ่ฮู้แทนที่สิเฮ็ดไฟมานี่ก็ปานนั้นสิอันนี้นะแม่
เอ๊ะเพิ่นไปเฮ็ดไฟแต่อยู่บ้าน
เฮ็ดออกแน่ก็บ่เพิ่นไปยังคือบ่เฮ็ดจ้ะงบประมาณเพิ่นบ่บ่ เพิ่นบ่มีงบบ่
บ่มีงบเลยว่าอีสังแห
คือว่าจั่งใด ตายทางเข้าทางนี้มืดตื้อๆอยู่
เนาะ
ยังบ่เห็นหุ่งเฮามุงไป ดีนะมีไฟทั้งคนก็บ่ว่าอายปานบ่าบ่นะอายเขา
<laughs> จะอายให้จังว่าของเพิ่น เออ
อันนี้มันว่าหุ่งจากไฟโรงเรียนแน่เนาะ
มีแต่ไฟโรงเรียนอย่างเดียวสองสองหมู่
เออ
ภาษาแต่ว่า
จักก็ยังว่า
ว่าแล้วเขาติดไฟแดง โอ้รถเขาจอดเดี๋ยวอยู่พี่ไปนะ
แล้วก็สิหาหม้องจอดว่ะ
มอไซค์อาจจะจอดได้จังแล้วแถวเขามาเว้ยเด้อนะ
นั่นแหละเขาลอยเขามาเบิดแต่ว่าเฮานั่นมันยังไกลอยู่ไปจอดบ่ได้ดอกเฮาก็ค่อยขี่ไปเอาบ่เห็นหุ่งก็ค่อยไปเอา โอ้
<laughs> เขาถ่วงไฟรถมั่งในกง <laughs>
<laughs>
เออ
สิหัว สุดยอด
จอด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 
หาที่จอดก่อนค่ะหาที่จอดนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้ว
ตายความเท่บ่มีให้เว้า
<laughs> เท่ตั้งแต่อันนู้นเขาสิว่าเบิ่งแต่เบิ่งตีก่อนนี่เท่
เอา
เท่ตั้งแต่
บอกหลานเขาได้ยังเขาจะใส่ได้บ้าง
โอ๊ ย มาเลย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 โอ้ยใครอยู่รอบของเขามีไฟอยู่ปิดที่ไฟนี่เขาสิบ่รักกับบ่เมื่อตาเด้อ
จอดนี่จอดนี่
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งใจเพิ่นเบิ่งอันไฟก่อนพี่น้อง เบิ่งไฟเด้อนี่เด้อถ้าเกิดว่าเขาขโมยไปตอนนี้ก็คือว่าสิเมื่อบ่ได้ สุดยอดเท่เด้อบ่มีไฟมีแนวนี่เด้อ เท่คัก เกิดว่าไฟดับนี่เขาก็มืดเมื่อบ่ได้อีกเด้อนี่
เขาสิบ่รักบ่
อย่ากลัวโปยเด้อ
สามคนก็แก่ไปแหม่ ครับ
โอ๊ยอย่ากลัวอย่ากลัว คนกับกระทงก็จะไม่คือกัน พี่น้องเอ้ย น้องโนลูกชายเฮ็ดมาให้ป้าเพิ่นโดยเฉพาะป้าใจมันนะกับแม่เอา
กับแม่ คันเขารักก็ย่านเนาะ
ให้กับป้ากับแม่
เขาเอาหยังติดนี่นะ
เออเขารักบอกว่าเขาจะมาดีเด้อถ้าเกิดว่าเขาด่าเขาก็ยอมบ่นี่พี่น้องเอ้ยมึงแน่รถข่อยใส่ไฟมาแบบไฟส่วนตัวเลยรถไปไปลูกไปย่าง
นะ
สิบยาวหลายเอ้ย <laughs> หัวจะน้ำตาแตกตาแตกพี่น้องว้าวจักสิว่าควันนั่นโคตรจักสิว่าควันกระโทงกับพ่อ
เสือกระเทก
<laughs> หาถือเขาเนาะ กันสิบ่ถือกระดาษจะหน่อยร้านฉี่น้อยใจแล้วถือได้ไหมเอามาพี่เสือหั่น
เอ อเดี๋ยวค่อยละ
ย่าง ไปย่างย่างย่างไป
มันไหนกระทง
ตันเด้อตันเด้อป้าแม่ไปเรื่องหนูแล้วแต่ไป
ไป
ไปเลินค่ะ โอ้ยกระทงเพิ่นมีแต่อันงามๆนี่พี่น้องเด้
ขอบคุณค่ะสวยจังเลย
อ นี่กระทงเพิ่นสวยๆเด้อพี่น้อง
ปีนี้ได้ลอยส่งลูกครั้งแรก
กระทงปะโบกับกระทงสแตมกับสมกับคนอยู่ งามคือกันเนาะ อ่ะไปลูกไปไปยังไปซื้ออันนั้นก่อนไปซื้ออันนั้นก่อน คนก็ เริ่มฮอดบ้านแล้วพี่น้องกระทงอยู่บ่เอาบ่ซื้อเอาบ่นี่ฮะธูปค่ะ ธูปบ่มีเด้อมีตั้งแต่นี่ บ่มีธูปเทียน
20 บาทมีไหมจ๊ะ
งานลอยกระทงพี่น้องพาน้องสแตมมาลอยอยู่บัดคอกสองจ้ะ
ไม่มี
เอาไหมเพื่อน
อันไซมีเหรอลูกเออนี่ไง ไซ
เอาเด็ก
นะ
ให้เสียคนเอามา
อ้าวสวัสดีเจ๊พาโอ้เจอกับเจ๊พาหนูก็จำไม่ได้นะถ้าไม่ทักหนูนี่
อุดหนุนเทียม
อ้าวสวัสดีค่ะโอ้ยมาเจอเจ๊เจอเฮีย
อันนี้อีหยังซะนี่
ทำอะไรเดี๋ยวนี้
คะหนูขายตรงร้านเจ๊อ้อนะคะ
ขายอะไรอ่ะ
ขายพวกข้าวต้มปลาหมึกนะคะเหมือนเดิม
อันนี้อะไรเนี่ยหนูไม่ได้ขายหนูยืนไม่
ไฟสีอันนี้เขาไม่ได้ขาย
ได้นาน
อ้าวสวัสดีค่ะอู้เจอแต่คนรู้จัก เจอเถ้าแก่เก่าค่ะ ทักทายเถ้าแก่ เจอเถ้าแก่เก่าหมดเลยค่ะใช่ปะเนี่ย
อยู่ในตลาดนี่แหละ108ช็อป
อันไหนไฟ ธูปเทียน
เนี่ยแหละไฟเย็นเนี่ยแหละ
เหรอ อันเท่าไหร่คะเนี่ย
ห่อละ20
ที่เขาใส่ธูปใส่เทียนน่ะ
อ๋อแต่ที่เทียนไม่รู้ตัวนี้ที่แบบเด็กเขาจุดเล่นกันอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ธูปอย่างนี้นะ แตมจะเอาไหนเอาไหนลูกเอานี้ไฟสีไฟเย็น
เอาไฟเย็นจะเอาปอแปะ
ป๊อแปะ
อันนี้ก็เตรียมปลา
อันนี้เท่าไหร่คะ
10 บาท
10 บาทอะ
สองอัน
ขายดีไหมอ่ะ
ก็พอได้แต่เวลานี้เดียวเองเจ๊
ปอแปะ
จ้ะป๊อแปะ
ขายอยู่ใกล้ร้านเจ๊อ้อเหรอ
ใช่หนูไปซื้อทุนกับร้านเจ๊อ้อนะคะ
เหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะพี่บอยอยู่ไหนแล้วตอนนี้พี่บอย
บอยอะเหรออยู่ซอยเอราวัณ14
อ๋อ
เช่าห้องอยู่
อ๋อ
เช่าห้องอยู่ซอยเอราวัณ14
อ๋อเดี๋ยวนี้เจ๊พาผอมเป็นอะไรไหมคะ
ไม่ได้เป็นหรอกค่ะ
เหรอเราเห็นผอมแต่เจ๊โตหนูก็เห็นนะเจ๊โตก็ดี
เจ๊ตู่ได้เป็นเยอะต้องฟอกเลือด
อ๋อ
อยู่หมู่บ้านพระปิ่นเจ็ดอ่ะ
เพราะว่าวันนั้นหนูก็เจออยู่กับร้านเจ๊ดังนะก็เห็นก็สวัสดีค่ะอยู่ค่ะใช่ คนเยอะเนาะ
ต้องฟอกเลือดอาทิตย์หนึ่ง3 ครั้งอ่ะ
โอ
3 วัน
้ เป็นโรคอะไรอ่ะ
ไต
อ๋อโรคไต
ไตวายระยะสุดท้ายไงต้องฟอก
ไอ้นี่ป๊อกแป๊กไหม
อ๋อ ไปเดิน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 เดี๋ยวแม่เดินตามหลังไป โอ้
กระทงตรงที่ขี่
<laughs> น้อยใจได้ดูโดดไปย่างที่เรา <laughs> คนถือจนบ่หารถือเนาะ ยัง ที่เด้เพิ่นบ่ขายบ่ บ่
ซื้อตั้งค่ะ เอาสิร้อยจะได้เขาบ่มีถูก
ก็บ่ฮู้แหล้ว หาซื้อข้างหน้าเทื่อมีอยู่ โอ้ยคนหลายรถหลายแล้วพี่น้องทางกับทางสีแคบๆแน่รถใหญ่ก็มีรถมอเตอร์ไซค์ก็มีน้ำตาลด้วยล่ะซื้อน้ำตาลด้วยนะ น้ำตาลเอามาจากโรงเรียน
อีกหน่อยนึงนะราคา100 บาทนะ ราคา100 บาทเชิญเจริญพรจากกระทงหมดแล้วหมดเลยเด้อ
นี่ไงขายเทียนจ้าขายเทียน เทียนขายเทียน
อันนี้กระทงฝั่งนี้นี่ทำจากซางข้าวโพดเปลือกข้าวโพดนะโยมนะ
อะไรอะไรนะ
เป็นวัสดุจากธรรมชาติ
มาก่อนพบสื่อเทียนนะแน่เฮ้ย
80 บาทเท่านั้น
ไปหาเห็นสื่อเทียนนะแน่
นะที่ขาย 100 ที่นี่ขาย
เริ่มหาเห็นแล้วอ่ะ
80 เงินทุกบาทนำเข้าวัดทั้งหมดนะ
แม่จะเห็นแล้วเพีย
ไปร่วมกันซื้อ
ไปเดิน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 เดี๋ยวแม่เดินตามหลังไป โอ้
กระทงตรงที่ขี่
<laughs> น้อยใจได้ดูโดดไปย่างที่เรา <laughs> คนถือจนบ่หารถือเนาะ ยัง ที่เด้เพิ่นบ่ขายบ่ บ่
ซื้อตั้งค่ะ เอาสิร้อยจะได้เขาบ่มีถูก
ก็บ่ฮู้แหล้ว หาซื้อข้างหน้าเทื่อมีอยู่ โอ้ยคนหลายรถหลายแล้วพี่น้องทางกับทางสีแคบๆแน่รถใหญ่ก็มีรถมอเตอร์ไซค์ก็มีน้ำตาลด้วยล่ะซื้อน้ำตาลด้วยนะ น้ำตาลเอามาจากโรงเรียน
อีกหน่อยนึงนะราคา100 บาทนะ ราคา100 บาทเชิญเจริญพรจากกระทงหมดแล้วหมดเลยเด้อ
นี่ไงขายเทียนจ้าขายเทียน เทียนขายเทียน
อันนี้กระทงฝั่งนี้นี่ทำจากซางข้าวโพดเปลือกข้าวโพดนะโยมนะ
อะไรอะไรนะ
เป็นวัสดุจากธรรมชาติ
มาก่อนพบสื่อเทียนนะแน่เฮ้ย
80 บาทเท่านั้น
ไปหาเห็นสื่อเทียนนะแน่
นะที่ขาย 100 ที่นี่ขาย
เริ่มหาเห็นแล้วอ่ะ
80 เงินทุกบาทนำเข้าวัดทั้งหมดนะ
แม่จะเห็นแล้วเพีย
ไปร่วมกันซื้อ
เวียแต้ม
อันนี้อ่ะ
นะ
อันนี้ด้วยนะสองของป้าโบจ่ายยัง
จ่ายแล้วไป
ไปเราซื้อได้แล้วพี่น้องได้แล้วแล้วก็ไปลอยกระทงกัน
สวัสดีเจสติน
ไปพาเด็กเล็กหน่อยไปลอยกระทงจ้า
มากพูดได้แค่นี้จะโยมเอ้ย
เล็กหน่อยกับผู้ใหญ่กับน้ำกันเลยแหละป้ากับหลานนี่
นะ อาจจะไม่ยอมเหรอลูกเอาอันไหนดี 100 บาทเลือกได้ทำได้จ้า 80 บาทก็มีนะ80
ป้าเนี่ยก็อย่ากลัวลอยกระทงป้างามสักกะหรอ
บาทมีแค่นี้หมดแล้วคือหมดเลยเด้อบอกไว้ก่อนเด้อ
เพิ่นบ่ให้มีซะ นี่ของป้า
มีกระทงหรือยังจ้านี่บอกมีกระมัง
เป็นจะได้มีความสุขบ่ร้านนี้กระทงให้หัน
มานี่เลยจ้าใครสแกนมา
หั วจนน้ำตาแตกน้ำตาแตนเนาะอย่าบอกอย่าหัวลายแน่
สัญญาณไม่หายเอากระทงตกมาอีกแล้ว
อีต้นร้านนี่แหละตั้งใจเฮ็ดมาให้ป้าโบกับแม่นะนี่คุณป้า
ไหนเอ่ยใครสแกนเอ่ยมา
ไปไปไปคนหลายแต่ว่าตอนนี้ก็เตียน
สแกนไหนใครสแกนจ้า สแกนต้อง 100,000 บาทขั้นต่ำนะ
อันนี้ก่อนเพราะว่าเสียงหลังหลายเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยว
ใครไปอยู่
ไป
ไอ้นี่เมื่อกี้ หรือแบบไม้จะหมดไม่รู้ไหนเท่าไหร่ด้วยนะ
ไปได้เดี๋ยวแม่ของลูกให้สิทายให้
ไปเลย ไปเลย มามามาไกลมา
ว่าคอยจะเป็นคนทายให้เอา
มา โอ้ยจะมันจะบ่หันงามจะบ่งามของลูกข่อย
ว่าก็งามแต่ว่าก็จะให้เจ้า
<laughs> ຂອງນ້ອງ
ทดสอบ ทดสอบ
แม่
อ่ะ เจ๊จันจากตลาดรานะจ๊ะ ไหนใครสแกนเอ่ยมาหาหลวงพี่ ได้ครับ มา สแกนเท่าไหร่แจ้งด้วยนะ ฮะ มาเชิญจ้า เชิญจ้า นะจ๊ะ นะจ๊ะ ใครมาช้านะจ๊ะ นะ อันนี้นะ โยมจันนะ ทุเรียนอร่อยต้องร้านนี้นะ 80 บาทนะ สักครู่
ลอยกระทงของลูก ลอยของลูกตั้งใจเฮ็ดให้พี่น้อง
ລູກສະແຕມເຊວຫວາ?
ລູກສະແຕມເຊວ ນ້ອງສະແຕມ. ມາ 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 ສະແຕມຍົກໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງ.
ດຽວໃສ່ຕັງກັນ.
ເຂົາກໍຍັງຢາກຖ່າຍ ເຂົາເຮັດຢາກລອຍ ເບົາລອຍເບົາໄປ ມາຖ່າຍແອັກຊັນ ແອັກຊັນ.
ໄປລໍເດີ.
ມັນສະທ້ອນແສງ.
นี่ขอบคุณคุณแม่ก้านตอง วิพัฒนสัจจานะ แล้วก็พร้อมครอบครัวสิทธิชาญชัยนะ 80 บาทนะ อันนี้ 80 บาทนะ ได้ครับนะ อนุโมทนาสาธุจ้านะ ที่นี่มีระบบสแกนนะโยมนะ สแกนตรงนี้แล้วก็ควักเงินตรงนี้เลยโยม 160 นะ รับตังค์ไปก่อน นี่ 106 106 อ่ะ โยมเรื่องสองอัน นี่ โยมจ๋า
ຫຼັງຈາກ ไม่ดูสิแม่ แตมก็ย่างหาเพื่อนเนาะ เดินหาเพื่อน ຫຼັງຈາກລອຍກະທົງເສັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ກໍຍ່າງເຂົ້າມາໃນວັດເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າມາຊົມໃນວັດເນາະ ວ່າຊິມີຫຍັງແດ່ ໃຫ້ພານ້ອງສະແຕມກັບນ້ອງນ້ຳຕານມາເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ມາ ບໍ່ຄ່ອຍມີງານເນາະ. ຄົນກໍຫຼາຍໆ ປີຄົນຄືບໍ່ຫຼາຍປານນີ້ ຢູ່ຄອງສອງ ປົກກະຕິເຮົາຊິມາຄອງສອງ ຄົນຊິບໍ່ຄ່ອຍມີເນາະ.
กับพระบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์
ພໍ່ຄ້າແມ່ຄ້າຂາຍຂອງເຕັມຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຕັມເລີຍ ສຸດເລີຍ ສຸດສອງຝັ່ງ ຝັ່ງ ທ່ຽວງານລອຍກະທົງ ພານ້ອງສະແຕມ ຊຸດນ້ອງສະແຕມໃສ່ຕົນລູກກ່ອນ ຫາໄວ້. ໂອ້ຍ ຈະກິນຫຍັງ ສະແຕມຊິກິນຫຍັງລູກ? ມານີ້ກໍມາເຈີກັບເຈ້ເກົ່າເຮຍເກົ່າເນາະ ທັກທາຍເພິ່ນຢູ່ ເພິ່ນກໍເຫັນເຮົາບໍ່ຈື່ເພິ່ນດອກ ເພາະມັນຫຼົ່ນແລ້ວ ເພິ່ນກໍຜອມໆ ເພິ່ນກໍຜອມ ໄປແນ່ ກໍເລີຍຖາມເພິ່ນວ່າ ເປັນຈັ່ງໃດຄືຜອມເຈ້ ບໍ່ສະບາຍ? ເພິ່ນກໍວ່າປົກກະຕິ ແຕ່ວ່າເພິ່ນເຮັດງານຫຼາຍ ເພິ່ນລົງຕະຫຼາດນັ້ນຕະຫຼາດນີ້ ເພິ່ນກໍຜອມເປັນປົກກະຕິຂອງເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. แตมจะกินอะไร วันนี้ป้าโบจะเลี้ยง <laughs> ที่ว่าสแตมทำกระทงสวยๆ ให้นะ ໂອ້ຍ ຫົວຂວັນ ໂອ້ ເພິ່ນຫັນນົກ ພີ່ນ້ອງ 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 ດຽວໃຫ້ມາເບິ່ງນົກດິ.
รสชาติถูกปาก ราคาถูกใจ เชิญมาแวะกันก่อนจ้า นกกระทาย่างต้องยกให้ลุงอ่าง รับประกันความอร่อย อร่อยจนต้องซื้อแล้วซื้ออีก นกกระทาย่างสูตรใหม่
อ๋อ นกกระทา
ลุงอ่าง
อุ้ย เจ้าเก่า กระทาย่างสูตรใหม่ ຢູ່ໃສເດ້? ຫາບໍ່ເຈີບາດນີ້ ເອົາ ໄປໃສແດ່ ຄືໄປໄວ? ຄົນຫຼາຍໆ ກໍຈັກຊິຫຼົບກ້ອງໄປໃສເນາະ ຊິໄປຮ້ານຄ້າເຂົາກໍຄົນເຕັມຢູ່ ໄປໃສເດ້ບາດນີ້? ສອງປ້າຫຼານໄປໃສເດ້? ໂອ້ เจอแล้ว ເຈີໃສເຮີ້ຍ? ເຈີຢູ່ຮ້ານໄອຕິມ ລໍຫາຢູ່ ຢູ່ໃນໃດ? ມາດີ ມາດີຢູ່ຮ້ານໄອຕິມບໍ? ເດັກນ້ອຍເນາະ ຫ່າງບໍ່ໄດ້ກໍຄື ຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືຮ້ານໄອຕິມເນາະ.
ไม่ครบแล้วครับผม มันเหลือเป็นบางอย่าง เอาเลือกใหม่นะครับ
ເອົາເລືອກ ສະແຕມກໍຊິເລືອກແບບຍາກໆ ເອົາອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ? ໃສ ໃສເບິ່ງແດ່.
ໄຫน?
ໂອ້ ແມ່ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງເລີຍ. ไม่ใช่ช็อกโกแลต ยินดีเหรอ อะไรนะ มองตาไม่เห็นนั่นน่ะ สีแดงๆ นี่นะ ข้างล่างนี่ เนี่ย เนี่ย ตัวนี้นี่ ตัวข้างล่างนี่ ใช่ไหมแตม อ๋อ ข้างบนเหรอ 20 เหรอ อันนั้นเหรอ
ບໍ່ມີ
ບໍ່ມີລູກ.
ໂອ້ຍ ມັນເບິດແໝ.
ເອົາສົ່ງໃຫ້ລູກ ມີບໍ່ຈ້ະ?
ເອົາ ເລືອກເອົາໄໝ? ມັນເບິດໄໝ? ມາເລືອກເອົາ ໝົດ ໝົດເລີຍ ໝົດ ໝົດ ດຽວ ຄ່ອຍເລືອກໄປ.
นั่นแหละ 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 เจอ
เจอยัง
ใช่ไหม เอาเห็นไหม
ขายดี มีอะไร
โอ้ มันก็เหลือเป็นบางอย่าง
บอกมาเต็มๆ เลยลูก เต็มคักกับบัดนี้
มันเหลือบางพวกนี่
จักบาท
เอา
จักบาท
อันนี้ 30 บาท
เออ มี
โอเค
ຮ້ານເຮັດກະທົງໃຫ້ປ້າຈ່າຍຕັງເລີຍເນາະ ຄ່າໄອຕິມນີ້.
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ไป
ขอบคุณครับป้าโบหรือยัง มาแล้วก็เดี๋ยวจ่าย ຍັງສອງພໍ່ລູກບາດນີ້ ຫາກັນບໍ່ເຈີເນາະ. ເອົາກິນ ນີ້ແຫຼະ ຢູ່ອະໄລ ຢູ່ 108 ຢູ່ອັນໃກ້ບ້ານເຮົາກໍມີຢູ່.
ເດັກນ້ອຍເອີຍ ມັນກໍ
ເອົາ ຊີມ ຊີມ ແຊບບໍ່? ດູເດຍກ່ອນ ເດຍ ເດຍ ແລ້ວ
8 ขวบแล้วใช่ไหม
โอ้ย ใช่ แปดเหมือนเท่ากันนั่นแหละค่ะ ใช่ ถ้าไม่ทักก็จำไม่ได้ ไปไหน ลูกชายอยู่ไหนล่ะ
ส่งกลับบ้านแล้ว
ส่งกลับบ้านแล้ว โอ้โห ได้กี่คนแล้วน่ะ
ได้สามคน ก็คนนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ คนสุดท้าย 8 ขวบ
ใช่ คนสุดท้าย 8 ขวบ
เอาละแฝ นนะ
แฟนเสียแล้ว
อ้าวเหรอ
เป็นอะไร
เป็นไร ฮะ อ๋อเหรอ ทำไมอ่ะ แต่ก่อนเห็นก็ทักกัน เห็นแล้วก็จำกันได้ ทักกันอยู่ตลอดเลย ไม่ค่อยเห็นเลย โอ้เหรอ เสียใจด้วยค่ะ
อยู่ตลาดไทที่เดิม
อ๋อ
ไม่ได้ย้ายไปไหนเลย
ก็ไม่เห็น เดี๋ยวนี้ก็เลยถามไง
เห็น เราเห็นบ่อยๆ
ไม่ หมายถึงไม่เห็นแฟนเนี่ยก็เลยแต่อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน เพิ่งจะเนี่ย อันนี้ได้แฟนใหม่ยัง
ยัง
เหรอ ใช่ ใช่ ไม่รู้ว่าเนี่ย เสียใจด้วยนะ
เสียใจด้วย นานแล้วใช่ไหม
กี่ปี ขายไม่ทัน ค่ะ เพิ่นขายบ่ทันนะจ๊ะพี่น้อง ไป เดินไปเดินมา ย่างไปย่างมาก็บ่มีแนวกินพี่น้อง ฮะ เบิ่งอะไร เรียบร้อยแล้วค่ะ
คนเนาะเบิ่งเนี่ย
ใช่ เออ คงสิแซ่บเนาะ คนยืนรอเป็น
ความอร่อย อร่อยจนต้องซื้อ
รอถ่ายยัง
ซื้ออีก นกกระทาย่างสูตรหมักสมุนไพรลุง
บ่ รอหลายบ่ คิวยาวบ่
ใส่นี่เลย
เจ้าเก่าเจ้าเดิม เพิ่มเติมคือความ
ใช้ได้เงินยัง
อร่อย อร่อย
อันนี้คือ
มากันแล้วจ้า
ติดตามไว้เด้อ ยูทูบ
ตัวไหนได้บ่เฮ็ดบ่
บ่ค่ะ
ในยูทูบนี่